สวัสดีครับ ครอบครัวมอร์เฟียสตลอนเที่ยวช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เรามาที่ทุ่งบางเขน เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณทางเข้าด้านหน้าของทุ่งบางเขนนะครับ ก็มาเที่ยวช่วงปลายปีช่วงโควิดนะฮะ ก็ระวังตัวกัน ก็ครอบครัวสถาปนิกมอร์เฟียส มา ตลอนนะครับ เป็นที่ ไม่ไกลจากเขตเมืองนะครับ แถวนี้อยู่ที่ ใกล้ๆกับอยู่ในขอบเขตของอ่าเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะ แต่ว่าก็อยู่อยู่ใกล้กับคลองสามวาแล้วล่ะ ก็จะเป็นสภาพ เป็นทุ่งนาแล้วก็เข้าซอยมา เป็นถนนคู่ขนานนะครับ คู่ขนานที่จะไปเชื่อมบางปะอินตัดกับรามอินทรา นะครับ บางนานะครับ ก็ช่วงเนี้ย ก็เข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ ขนานทางรามอินทราเข้ามา โอเค บริเวณนี้มีความน่าสนใจยังไง ก็เป็นที่เที่ยวแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน มีทุ่ง มีคลอง แล้วก็มีทุ่งนะครับ แล้วก็มาปรับพื้นที่ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ ให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอเค คลองอุไรงามตาร่วมพัฒนาริมคลองส่องศูนย์เรียนรู้ดูทุ่งบางเขน อันนี้คือ คือสโลแกนนะครับ ที่เป็นป้าย ปิดไว้นะครับ บริเวณที่ท่องเที่ยวเชิงรักบริเวณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นสะพานที่จำลองเป็นทางเดิน นะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นฐานต่างๆ ที่สร้างขึ้นไว้เพื่อให้มันเกิดกิจกรรม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ไซเนจสวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ นะครับ แต่อย่างที่แจ้งไปว่าช่วงนี้ก็ โควิดก็ต้องรักษาระยะห่าง ก็คงได้แค่มาถ่ายรูปเล่นนะครับ ก็สบายๆ ไม่หนาแน่นมากนัก นะครับ เราเดินมาตามสะพาน ก็มานั่งเล่นใต้ต้นไม้ให้ร่มเงา นะครับ ตรงนี้ก็มีต้นจามจุรีก็ร่มรื่น ลมสบายมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นซุ้มซุ้มซุ้ม ถ้ากรณีเปิดกิจกิจกรรมเปิดวันเปิดปกติเนี่ยก็จะมีขายของ ก็จะเป็นของ ที่เกิดจากสมุนไพรอาหารที่มาจาก เกษตรธรรมชาติบริเวณนี้ทั้งหมด นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นตลาดนัด เล็กๆ โอเค เด็กๆก็มาสนุกกันวุ่นวายกันเลยแถวนี้ มาแย่งชิงช้ากัน อ่า ดูมุม ร่มรื่นจริงๆอันนี้อยู่ประมาณสักเกือบเที่ยงนะแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย ฮะ
ผู้มาขา
ฮะ ทุ่งบางเขน ทุ่งบางเขนช่วงปลายปีก็ก็ระวังตัวหน่อยพื้นที่ช่วงนี้ โควิดนะครับก็ถ่ายรูปเล่นพามาดูบรรยากาศ นะครับพามาดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ ให้ไกด์แนะนำแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดี
ใส่หมวกหน่อยครับมันร้อน นะครับ ให้ไกด์ แนะนำหน่อย
ทำไมต้อง
เพราะว่าไกด์เขาไกด์เขาเคยมาแล้ว ไกด์เขาเคยมาทัศนศึกษากับ โรงเรียนแล้วนะครับเป็นไงบ้าง ข้างในจะมีอะไรบ้าง
ข้างในฝั่งนู้นมันมีนกแก้ว
นกแก้ว
แล้วก็มีนกบินบินลง
โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามเหมือนกับคลอง
ลงไปตรงนั้นดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ลมแรงลมแรง
ไม่ใช่โรงเรียน
ลมแรง หมอกปลิวนะครับลมแรงอากาศดีโอเค
โอ้
ช่วงปลายปีก็ระวังช่วงโควิดนะครับก็แถวนี้ก็มาถ่ายรูป
ต้นไม้หมา ฝั่งนู้นห้องน้ำ
ฮะ อ๋อข้างในเป็นห้องน้ำ นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศ ร่มรื่นเหมือนกับ
เราไปเดินตรงนั้นตรงนั้นที่เรา
ถ่ายรูป รอบนะครับตอนนี้ดอกไม้ก็จะสวยงามหน่อยข้างหน้าเราก็จะเป็นทุ่งทุ่งนา
พ่อ เราไปดูตรงนี้ครับพ่อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
เดินฝั่งนู้นกัน ต้นไม้ ก็คือถ้าสมมติโดนน้ำแล้วมันจะไม่แตกนะนี่ทางนี้ที่รองรับอันนี้
นี่คืออะไร
เอาเอาเอาน้ำมาเอาน้ำมาโดนก็จะ
อ๋อก็คือ
เป็นแบบ กลมๆอ่ะ
ก็คือใบบอนหรือว่าใบบัวเวลาเอาน้ำมามันก็จะเห็นเป็นเม็ดกลมๆไม่เปียกน้ำน้ำกลิ้งบนใบบอนอ่ะมาทางนี้ต่อมานี่ทาง
ระวังตก
มาทางนี้ต่อ
ทางนี้เป็นทางที่จะไปพักได้
ตรงนี้เป็นต้นบอนนะครับ
นี่ค่ะ
โอเค
มันเป็นต้นกิมซวงนะ
ต้นบอน
ตรงนี้อ่ะตอนนี้ที่เราพักอ่ะที่มันมีนกกระแตนี้เขาหยุด
อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นศาลา
ที่เราเอาไว้มานั่งพัก
เป็นศาลาริม ดูวิว
ดู
สวยมากสวยมาก
เป็นทุ่ง
เป็นทุ่งอ่าถูก
ฝั่งนู้นเป็นที่เรียกนก
ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา
ตรงเนี้ย อามันเอาไว้เล่นอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนตาข่ายรองไว้
แต่ถ้าสมมติตกเลยคือตกน้ำเลยนะ
อ่าตกน้ำเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าพอลมมันพัด
อันนี้ก็กดได้
มันก็จะกระทบกันเป็นเสียง ก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่กับเป็นลูกของต้นอะไรอ่ะ ตีนเป็ด
เนี่ยเป็นมวยพ่อแม่ใจตายเลย
ตีนเป็ด พอเวลาลูกมันแห้ง นะก็เสียงธรรมชาติ
อยากมานั่งถ่ายรูป
ก็มาดูวิว โอเค วิวทุ่งนา
เฮ้ยอยากเรื่องไม่มาถ่ายรูปตรงนี้มันสวยมากเลย
อันนี้เป็นวิวทุ่งนาก็จะเห็นนก น่าจะเป็นนกกระยางสีขาว
แรงแรงแรง
นะครับ
แรงแรง
ก็เป็นทุ่งนาก็ข้าวก็เริ่มเริ่มโตก็เห็นเขียว
เพราะตรงนี้ที่ผมวาดรูปอะทำไมรักษา
อืม ครับ
นะ
ก็เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมทัศนศึกษาแล้วก็ ดูรูปดูนก ดูวาดรูป นะ โอเค ก็จะมีเป็นมุมเหมือนกับ มุมชมวิว
พ่อแล้วตอนนั้นอะเขาบอกว่าวาดวาดเพื่อนผมอะ แบบหน้าแบบวาดแบบให้หน้าหน้าแบบทุเรศ
<laughs> วิวสวยวิวสวยมากวิวสวย โอเค อ่ะตอนนี้เรามีไกด์อีกคนหนึ่งชื่อว่าน้องอาร์ตี้
เพราะแต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังมีนกนะต้องระวัง
เขาก็จะเคยมาแล้วเหมือนกันคนนี้มาทัศนศึกษาแล้ว วันนี้เรามาตลอดช่วงสิ้นปีใกล้ปีใหม่อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นศาลา หรือว่าเป็นเพิงนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นนกนะ
มัน มันจะอยู่กลางแจ้งหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นวิวแบบมุมกว้าง
ถ้าตอนที่แบบไปร้านศึกษาจะมีกล้องให้ดูด้วยนะ
อ่า ท้องฟ้าสวยจังวันนี้ มุมกว้างเลย อากาศก็ดีวันนี้ไม่ไม่ ไม่แบบไม่ร้อนแต่แดดแรงนะเรามากลางแจ้งช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็จะเห็นทุ่งก็จะเห็นนกเนี่ยตอนนี้เป็นอะไรนกนางแอ่น น้องไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วก็ลองไปอย่างไม่ดังเอา
โอเค นะครับ ทีนี้ก็เป็นวิว วิวที่เป็นวิวไว้สำหรับ เช็คนะครับก็ สบาย ออกไม่ต้องออกมาไกลจากในเมืองเลย อยู่ กรุงเทพมหานครนะเป็นเขตบางเขนอยู่เลยนะ แต่เป็นขอบของตัว เขตบางเขนแล้วล่ะนะครับ วิวสวย โอเค นี่เราแพนกล้องดูกว้างๆนะเดี๋ยวมาดูกันต่อโอเค มาดูกันต่อนะครับที่ทุ่งบางเขนตอนนี้ก็เดินเล่นกันสนุกเลย เด็กๆก็ถ่ายรูปกันก็มีจุดถ่ายรูปหลายจุด แต่ช่วงนี้ก็โควิดนะครับก็อาจจะเงียบนิดนึงช่วงปลายปีนะครับ เพราะว่าอาจจะมาแค่ถ่ายภาพข้างในก็ไม่ได้เข้าไปนะครับก็คือเขาเหมือนกับปิดช่วงที่ ระวังโควิดกันแต่ก็มีหลายมุม ถ่ายรูปได้ ครับ ชมทุ่งทองแอดบางเขน นะครับ นี่ก็อยู่ตรงศาลา อเนกประสงค์ที่เป็นวิวตรงนี้ลมเย็นสบาย ลมเย็นสบายมากๆคือเนื่องจากอยู่ตรงที่ว่างอะนะ ของทุ่งนา แล้วก็ ลมมันก็จะโล่งพัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นศาลาโล่งๆก็ไม่ร้อนอยู่ในลมลมก็เนี่ยเห็นต้นไม้พัดนะฮะ ดูตัวธงอ่ะปลิว ตลอดลมแรงสุด บรรยากาศดีนะครับก็
แต่ตรงนี้ต้องระวังไม่งั้นจะจมน้ำ
อ๋อเขาก็จะมีกังหันให้น้ำมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเหมือนขุดเป็นอ่าคู คูน้ำเป็นลำคลองไว้นะครับให้มันสดชื่นเย็น นะครับ ก็ เดี๋ยว รอให้แบบสถานการณ์ดีขึ้นนิดนึงก็อาจจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนตอนนี้ก็คือคงพาเด็กๆมาถ่ายรูปเดินเล่น นะครับชมบรรยากาศที่แบบ หาบรรยากาศแบบเนี้ยในเมืองน้อยลงทุกทีละที่อยู่ในเขตกรุงเทพ ที่เป็นทุ่งนาเนี่ยเรามาเนี่ยเรามาจริงๆเราออกมาจากบ้านที่อยู่ในเขต วัชรพล เขตบางเขน คูบอลแฟชั่นเนี่ย ใกล้ๆเองรัศมีประมาณไม่เกินห้ากิโลเมตรเองเนี่ยตรงเนี้ย นะครับซึ่งถ้ารู้ทางจริงก็ออกจากซอยออกมาเนี่ย จากซอยคูบอลยี่สิบเจ็ดสยามธรณี นะครับหรือว่าวัดคูบอลเนี่ยออกมานิดเดียวเองเลี้ยวมานะครับ แล้วก็ผ่านโรงเรียน คูบอล นะครับซ้ายมือเลยมาสักประมาณสักกิโลกว่าก็ถึงละ โอเคแล้วก็ไม่แพงไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากนะครับก็จะเป็นความรู้ในเชิงเกษตรให้ กับเด็กๆที่ชอบมาทัศนศึกษากันทางโรงเรียนก็จะจัดมาที่นี่กันบ่อย แล้วก็จะมีของกลับบ้านไปก็เป็น อี เอ็ม นะครับเป็นน้ำจุลินทรีย์ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นการ ปลูกพืชการปักชำต่างๆที่ได้ความรู้กลับบ้านไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพืชที่ปลูกไว้นะครับเป็นพืชแบบเชิงแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นสมุนไพรเป็นพืชที่เราไม่ค่อยเจอหรือว่าบางทีก็ขึ้นอยู่เหมือนกับถ้าเราไม่รู้จักก็จะเป็นวัชพืชไป วัชพืชอ่าเป็นไม้เถา นะครับอันนี้เป็นอะไร ชะลู ก็เห็นอยู่ในป่าเยอะนะ ไม่มีใครสนใจผักบอนโอเค ข้าวสารดอกเล็ก นะครับ มาแวง อืมหลายอย่างเราไม่รู้จักนะ เขาวันเปรียง หญ้าลูกข้าว จอกอ่าจอกยังเคยเห็นนะครับ ผัก แครด ผักแครด ก็เป็นเป็นลักษณะเป็นแบบไม้แบบไม้น้ำแว่นแก้วเคย จะคล้ายๆกับ ต้น ใบบัวบกนะครับ ผักเป็ด กระทกลกอ่ากระทกลกผมเคยเห็นอยู่ นะครับ ผักตบไทย หญ้าตีนตุ๊กแกหญ้าตีนตุ๊กแกเหรอ น่าจะคนละประเภทกับตีนตุ๊กแกนะเพราะมันมีคำว่าหญ้า นมแมวโอเค น้ำนมราชสีห์ กะเมง พวกนี้จะอยู่ในน้ำ ก็อันนี้ก็เป็นฐานที่เขาแยกไว้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์พื้น แบบพันธุ์พืชพื้นถิ่น นะเขาเป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ที่มาได้ได้ความรู้ด้วย ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะที่ส่งต่อส่งต่อในเรื่องของ ความรู้พวกนี้บางอย่างมันเป็นสมุนไพรอะนะ ก็ถ้าปลูกไว้ในเขตบ้านจริงๆก็ใช้ทดแทน ยาที่มาจากเคมี นี่ตรงนี้ขึ้นนิดนึงแล้วกันนะ ลมดีจริงๆนะครับทำงานในเมือง เหนื่อยๆนะครับถ้าอยู่บริเวณ เขตเมืองที่ ไม่ถึงกับนอกเขตกรุงเทพนะครับเป็นตะเข็บเขตบางเขตนี่จริงๆก็ถือว่าก็ไม่ไกลจากเขตเมืองเท่าไหร่แล้วก็มาพักผ่อนช่วงวันหยุด พาเด็กๆมาเห็นมันเป็นวิถีชุมชนแบบเกษตรที่สมัยก่อนเราเราก็เดาได้เลยว่าตรงบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะทำการเกษตรก็คือทำนานะสภาพเป็นทุ่งนาคือไม่ได้ทำอะไรใหม่เลย นะครับแต่จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเชิงเกษตรเชิงอนุรักษ์ที่อยู่ในเขตเมือง แทนที่จะเปลี่ยนให้มันเร็วเกินไปเป็นบ้านจัดสรรหรือเป็น อาคารใหญ่ นะครับความหนาแน่นก็จะตามมาเนี่ยก็ยังทำให้มันเหมือนกับมีระยะห่าง ความหนาแน่นแล้วก็มีสีเขียว มีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับเหมาะมากนะครับแถวนี้โดยรอบก็จะเริ่มเป็นหมู่บ้านจัดสรรเยอะขึ้นละ ต่อไปก็คิดว่าคงจะลุกลามละถ้าเรา ขับรถนะครับขับรถบริเวณ ทาง มอเตอร์เวย์บางปะอินเนี่ย ซ้ายขวาของมุม ที่เรามอง นะฮะในขณะเดินทางเราก็เห็นทุ่งนาอยู่ด้านซ้ายด้านขวาทั้งขาที่เข้าเมืองหรือออกนอกเมือง แล้วก็คู่ขนานก็จะเป็นถนนที่สามารถลัดเลาะมา หาวิวแบบนี้ได้ก็แล้วแต่เจ้าของที่ แต่ละที่นะครับที่จะ พัฒนาที่ดิน ของตัวเองบางคนดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำนาก็ยังอนุรักษ์ไว้ก็ทำนาอยู่ก็โอเคนะบางท่านก็เริ่มที่จะขาย นะครับขายเพื่อที่จะ มีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็มี developer หรือผู้พัฒนาโครงการพัฒนาที่ดิน มารวมที่ดินเพื่อจะทำเป็นบ้านจัดสรรอันนี้ก็มี เริ่มลามมาละก็ไม่ถึงกับลำบากแล้วนะปัจจุบันเพราะว่าอีกไม่นานรถไฟฟ้าที่เป็นสายสีชมพูขนานกับ ถนนรามอินทราจากมีนบุรีจะเสร็จก็จะสามารถออกไปรัศมีประมาณไม่เกิน สี่ถึงห้า กิโลก็จะเห็นแนวรถไฟฟ้าละ บริเวณนี้สักวันก็คงจะเจริญนะครับแต่ว่าอยากให้มีแบบนี้เยอะๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆแย่งชิงช้ากัน ตอนนี้ก็เลยได้ละ ก็เลยจะมาถ่ายรูปโอ้โห นะครับก็เด็กๆก็ได้มาที่ แบบนี้ที่เป็นเชิงธรรมชาติก็สนุกนะครับอยู่กับธรรมชาติต้นไม้ตอนนี้ก็เป็นชิงช้าผูกไว้ใต้ต้นไม้ต้นจามจุรีนะ ก็ร่มรื่นดี โอเค